ได้เลยครับ ไปเย็นไอติมจ้าไอติม เย็นนะครับป้า
ต้องเอาผ้าโพกแล้วพี่ ต้องเอาผ้าโพก
ไอติมแล้ว ไอติมแล้ว ไอติมจ้าไอติมไอติมอร่อยอร่อยแล้ว ไอติมอร่อยเลยจ้า ไอติมจ้าไอติม ไอติมก่อนนะจ้า ร้อนเลยจ้าไอติมจ้า ไอติมก่อนจ้า
ทานได้ครับ
เอามาลูก ไอติมเลยลูกกินไหมมา ไอติมจ้าไอติม
กินนะครับ
ไอติมก่อนครับไอติม ไอติมจ้าเล็กไอติม
เอามาแพ็คหนึ่ง
หมดแล้วเนี่ยกี่แพ็ค
พี่ลองแพ็คหนึ่งพี่แพ็คหนึ่งเหลืออีก2แพ็ค
ร้อนนะครับเติม แล้วพอมีน้ำก่อนนะครับ ครับ
อ้าวฮุกมาฮุกมา ดีครับ
ครับติมครับเติม ครับแจกฟรีนะครับ รสชาติดีๆครับกินติมแล้วเหนียวปากน้ำข้างหน้ามีนะครับ
ได้กินแล้ว กินเลยจ้า น้ำเย็นๆครับจ้า
ไปนู่นเลยค่ะ ได้แล้วค่ะได้แล้ว
ครับขยะ
ติมฟรีนะครับแก้กระหายครับแก้กระหาย อะไรครับทานฟรีครับทานฟรี ติมฟรีครับติมฟรี
ได้เลยครับหยิบเลยครับผม ไหนก็ได้ครับ ได้หมดแล้วมาเลยไอติมแล้ว ไอติมเย็นๆเลยจ้าได้
ติมไหมครับติมครับ
แจกฟรีด้านนี้เลยค่ะ
ติมไหม กินไหมครับเล็กมีแล้วได้แล้ว เล็กเอามีไหม ติมไหมครับ ติมไหมครับ เล็กติมไหมลูก ตังไหม ไม่มี
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ไอติมครับทานไอติมก่อนครับ ข้าวโพดครับ
ติมนะครับติมนะครับร้อนๆเลยครับติมร้อนๆเลย
จ้า
ฟรีจ้าแจกฟรี